ที่มาฝึกที่นี่นะครับ จะได้ฝึกการรบแบบโบราณ คือใช้ดาบสองมือนะครับ ดาบสองมือ และอาวุธไทยโบราณทั้งหมดนะครับ โดยท่านผู้บังคับการท่านพันเอกกิติศักดิ์บุญพัฒนธรรมชัยนะครับ ท่านสนับสนุน กรมทหารราบที่ 3 ให้มีสำนักดาบขึ้นที่กรมทหารราบที่ 23 เพื่อสานต่อ สิ่งที่บรรพบุรุษได้เสียเลือดเสียเนื้อ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ เป็นทหารใหม่ทุกคนนะครับ นอกจากใช้ปืนแล้ว คือ
ทำความเคารพประธานในพิธี
ดาบสองมือ
ตรงหน้า ระวัง ปฏิบัติ ยิง ต่อไป สัตว์เท้าสู่ท่านั่ง ปฏิบัติ
การแสดงต่อไปนี้เป็นการแสดงดาบสองมือของกำลังพลนะครับทหารใหม่ ที่ได้รับการถ่ายทอดจาก ครูของสำนักดาบพุทธสวรรค์ตามท่านนโยบายของท่านผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 นะครับ ที่ส่งให้ครูของเราไปเรียนของสำนักดาบพุทธสวรรค์เพื่อมาถ่ายทอดให้กำลังพล ทหารใหม่นะครับ อันดับแรกนะครับของ การฝึกดาบทุกครั้งต้องมีการไหว้ครูก่อนนะครับ เพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกายเตรียมตัวเตรียมจิตใจให้พร้อมนะครับ สำหรับ สำนักดาบพุทธสวรรค์ตั้งอยู่ที่ทุ่งภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสถาบันฝึกสอนการศิลปะป้องกันการต่อสู้ให้ผู้คนทั่วไปนะครับ เป็นสถาบันสร้างขุนศึก จอมทัพ คู่แผ่นดินไทยมาอย่างช้านานนับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ก่อนที่นักดาบทุกคนจะใช้ดาบฟาดฟันข้าศึก จะต้องทำการร่ายรำ ถือว่าเป็นการไหว้ครูเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา และเป็นการสำรวจพื้นที่โดยรอบว่าเป็นอย่างไร พร้อมไปกับการเป็นการอบอุ่นร่างกายของแต่ละคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นการฝึกของลูกหลานของท่านคือทหารใหม่นะครับทหารใหม่ ฝึกจากฐานของครูของกรมทหารราบที่ 3 ที่มีสำนักดาบพุทธสวรรค์ตั้งอยู่ณที่นี้นะครับ สำหรับท่าที่ใช้แสดงนะครับ ประกอบด้วยท่าคมสี่ทิศนะครับ คมนั่งคมยืนนะครับ แต่ละท่าจะมีเป็นเขาบอกว่าอย่างท่าถอดกลับ ท่าหงปีกหักนะครับท่าขบวนสอดสร้อยกลับหัวสนาม เสือทำลายล้าง ช้างทำลายโลง ตัดเทียนรำร่อท่าสอดสร้อยมาลา ซึ่งท่วงท่าแต่ละท่วงท่านะครับ ต้องใช้การทำการฝึก อย่างน้อย 2-3 เดือนจนกว่าจะเป็นนักดาบที่เป็นขุนศึกนะครับ ที่จะเป็นนักรบคู่พระสถาบันมหากษัตริย์ของไทยได้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างของ หน่วยกรมทหารราบที่ 3 ที่มีการรบแบบรบพิเศษนะครับรบพิเศษก็คืออีกสิ่งหนึ่งก็คือ อาวุธไทยโบราณการยิงปืนนะครับ ตอนนี้ให้ชมอรรถรสเรื่อง อาวุธไทยโบราณนะครับ ชม ทุกท่านนะครับ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับ รีบมาชมนะครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ ที่กรมทหารราบที่ 3 เท่านั้นนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ระวังเลือดกระเด็นใส่นะครับ ผู้ฝึกนะครับ ผู้ฝึกร้อยเอกกฤษณพันธ์บอกว่าซ้อมมา2 เดือนครึ่งนะครับ2 เดือนครึ่ง ท่านที่ได้ดูขุนศึกนะครับขุนศึกของจริงนะครับ ตอนนี้ขุนศึกของจริงนะครับ เสมาไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ เราเอาเสมามาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ อันนี้เป็นดาบจริงนะครับ ดาบจริงนะครับท่านพลาดไม่ได้เลยนะครับ เรา เรียนญาติพี่น้องทหารใหม่นะเราอาจจะเห็นในทีวีนะครับ แต่ทหารใหม่กรมทหารราบที่ 3 นะครับ ฟันดาบเป็นทุกคนนะครับ ดาบสองมือคู่สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นขุนศึกมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เรื่องการใช้ดาบนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เป็นอนุสาวรีย์
ทำความเคารพประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง ปฏิบัติ
ครับทำความเคารพท่านประธานครับ ตบมือนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์ทุกที่นะครับ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ครับ ใช้ดาบ อยู่บนหลังม้าหลังช้างเสียสละ